สัปดาห์ดวงD
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วอีกแล้วนะคะ กับดวงประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 11 มิถุนายน ทั้งเรื่องการงานการเงินความรักไม่พลาดของดีๆ ต้องดูคลิปนี้ให้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้ด้วย เรามาเริ่มดูดวงกันเลยตั้งแต่วันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ได้ทศกัณฐ์ออกรบหรือไพ่ภัยพิบัติ ระวังจะมีปัญหาเรื่องการทำงาน เรื่องการเจรจาคำพูดคำจา มีปัญหาแน่นอน ฉะนั้นเรารู้แล้วเราจะพูดอะไรเราให้ใจเย็น อย่าอารมณ์หุนหันพลันแล่นปากจะพาซวยนะคะ ส่วนเรื่องการเงินอย่าให้ใครกู้หนี้ยืมสิน ระวังจะโดนโกง แก้วเตือนแล้วนะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ ระวังอย่า ย้ำๆว่าอย่าไปชอบใครหรือรักใครที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของแล้ว ระวังจะผิดหวัง ระวังจะเสียใจ ส่วนใครที่มีคนรักอยู่แล้ว ดูแลเอาไว้ให้ดี ถ้าเผลอปุ๊บนะ ระวังจะมีคนมาตีท้ายครัว ฉะนั้น รู้จักวางแผนให้ดีนะคะ จะดี ส่วนใครที่เป็นคนโสดนิ่งไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปลุกจีบใครระวังจะซวยจ้ะ ส่วนคนที่เกิดวันอังคารได้ไพ่พระนาง สุรัสวดีชายาของพระพรหมนะคะ ถ้ามองในเรื่องการงาน ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติต่างภาษา ระวังจะเจริญก้าวหน้าแบบไม่รู้ตัว ระวังเจ้านายผู้หญิงหรือเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิงจะผลักดันส่งเสริมเราแบบสุดตัว แต่ถ้าใครกำลังจะโยกย้ายงานเปลี่ยนแปลงงานใหม่รับข่าวดีเต็มๆจ้ะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่มีเกณฑ์ใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวค่อนข้างเยอะ ระวังเรื่องการใช้จ่ายนิดนึง แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ มันผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนเรื่องความรัก หลายคนรอคอย ถ้าชอบของนอก ของเร้าใจลองใช้แอปพลิเคชัน คุณจะได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ จะเจอคนดีที่พร้อมเปย์คุณค่ะ แต่ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้ว จะอยู่ในช่วงวางแผนสร้างครอบครัวกัน หรือวางแผนจะไปพักผ่อนกัน ก็ขอให้สมหวังนะคะ ชาววันอังคาร ส่วนชาววันพุธนะคะ ได้ไพ่พญายมราช หมายถึง การทำงานที่กำลังต้องตัดสินใจอะไรใหม่ๆ วางแผนการตัดสินใจดีๆ ใช้เหตุและผลอย่าใช้อารมณ์ เพราะว่าถ้าคุณใช้อารมณ์งานจะพังได้ ส่วนใครที่กำลังจะโยกย้ายงานเปลี่ยนงานใหม่กำลังจะเริ่มงานใหม่ในเร็วๆนี้ก็ขอให้โชคดี เพราะว่าผู้ใหญ่เจ้าที่เจ้าทางที่ออฟฟิศใหม่เขาเลือกคุณแล้วค่ะ ส่วนเรื่องการเงินถ้าจะกู้หนี้ยืมสินทำสินเชื่อ หรือจะปล่อยกู้ใคร ลูกหนี้ให้เงินคืน ส่วนเจ้าหนี้ก็จะรีบอนุมัติโดยเร็ว เพราะว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่เรื่องความรักต้องระมัดระวังอย่าไปแทรกแซงไปยุ่งวุ่นวายเรื่องความรักของใครไม่งั้นผลกรรมจะส่งมาหาเราในทางที่ไม่ดี ส่วนใครที่เป็นคนโสดระวังจะต้องไปเป็นตัวเลือกของคนอื่น ฉะนั้นเวลาใครเข้ามาเช็คดีๆว่าเขามีช้อยอยู่หรือเปล่า ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นแบบว่าตัวสำรองนะจ๊ะ ส่วนคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ได้ไพ่พระอสุรินราหูหรือไพ่ราหูเล็ก ใครที่ทำงานแบบปิดปิดบังๆ หลบเลี่ยงภาษี อยู่ในเกณฑ์ที่ไปได้ยังไม่มีปัญหาใดๆ แต่ถ้าใครที่ทำงานถูกกฎหมาย เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นเจ้าของกิจการ ระวังจะโดนตรวจสอบจับจ้องจะเอาผิดเข้าคุกอยู่ ฉะนั้นทำอะไรให้โปร่งใสเข้าไว้แล้วกันจะดีนะคะ ส่วนใครที่ทำงานร้านอาหาร เปิดผับเปิดบาร์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ไปได้ไกลแน่นอน ส่วนเรื่องการเงินระวังจะโดนทรยศหักหลัง ตรวจสอบบัญชีตัวเองดีๆนะคะ ว่ามีใครเอาไปแอบอ้างทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า ส่วนเรื่องความรัก ระวังจะกินน้ำใต้ศอกคนอื่นไม่รู้ตัว ระวังจะชอกช้ำใจ ส่วนใครที่มีคนรักคู่ครองมีสามีภรรยาอยู่แล้ว เอาอกเอาใจดูแลเขาดีๆนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาจ้า ส่วนคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ได้ไพ่พระวิษณุกรรมอยู่ในเกณฑ์สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างผลงานที่ดี ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดี ใครที่ทำงานเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ หรือขายวัสดุก่อสร้างหรืออะไรพวกนี้อยู่ในเกณฑ์รุ่งเรืองประสบความสำเร็จแน่นอน แต่ถ้าใครที่ทำงานนอกเหนือสายงานที่แก้วกล่าวมา ระวังนะคะ จะมีงานใหญ่งานดีเข้ามาให้คุณ แล้วก็มีคนทาบทามงานให้คุณถือว่าเลิศเลย ส่วนเรื่องการเงินอยู่ในเกณฑ์ลงทุนทำอะไรก็ตามแต่ประสบความสำเร็จมีคนชวนลงทุน เกี่ยวกับตลาดหุ้นตลาดทุนหรือเสี่ยงโชคสามารถทำได้ผลกำไรดีแน่นอน ส่วนเรื่องความรักอยู่ๆเขาก็มากับงาน ถ้าใครโสดก็เปิดใจดูศึกษาได้ ส่วนใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องความรัก แอบรักเขาหรือว่าเขาไปมีคนอื่น ให้นิ่งเข้าไว้สัปดาห์นี้ให้อมน้ำมนต์เอาไว้ <laughs> อย่าเถียง แล้วความรักจะดีขึ้นค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ได้ไพ่พานบุญจับนางมโนรา การงานในสัปดาห์นี้ค่อนข้างติดขัด โดนสกัดดาวรุ่งค่อนข้างเยอะ เนื่องจากเราไปยุ่งเรื่องคนอื่นเอาไว้มากในเรื่องสัปดาห์ก่อนๆทำให้สัปดาห์นี้มีปัญหาค่อนข้างเยอะ ต้องนิ่งต้องเงียบเอาไว้แล้วเดี๋ยวดีเอง ส่วนเรื่องการเงินช่วงต้นสัปดาห์ดีค่ะ จนถึงวันพฤหัสนะ ให้ระวังเรื่องการเงินจะโดนทรยศหักหลังหรือโดนลูกหนี้ผัดผ่อนแต่เขาใช้คืนนะแต่ช้าหน่อย ก็รอระวังจะสะดุดนิดหน่อย ส่วนเรื่องความรักบอกเลยไพ่ใบนี้ไม่มีเกณฑ์เลิกลาไม่มีเกณฑ์ตัดกันขาด ฉะนั้นต้องใจเย็นรอคอยสิ่งดีๆกำลังมาหาคุณค่ะ ส่วนคนวันสุดท้ายนั่นก็คือวันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่พระราหูใหญ่แหมสัปดาห์นี้ไพ่แบบแรงๆออกทั้งนั้นเลย ราหูใหญ่นะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับกระทรวงทบวงกรมงานราชการ งานอบจ.ระวังจะโดนการตรวจสอบนะคะ แต่ถ้าใครที่ทำงานบริษัทต่างๆนานาในสัปดาห์นี้จะเป็นช่วงสัปดาห์ที่งานเยอะมาก ระวังเอาไว้ให้ดีอย่าหลุด ส่วนเรื่องการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไปได้เรื่อยๆ ถ้ารู้สึกไม่ดี ในสัปดาห์นี้แก้วแนะนำให้คุณไหว้พระราหู จุดธูป12 ดอกหันหน้าออกที่ตะวันออกเวลากลางแจ้ง เวลาที่จุดธูปนะคะ ตั้งแต่2 ทุ่มไม่เกินเที่ยงคืนขอท่านว่าให้เปิดที่เปิดทางเปิดสิ่งดีๆให้หน่อย ไม่จำเป็นต้องไหว้วันพุธนะ เพราะบางคนมันแบบต้นสัปดาห์แล้วโลกไหว้ก่อนก็ได้แต่ถ้าจะรอให้ขลังมันก็วันพุธได้เลย เช่นกันค่ะ แล้วก็เรื่องความรัก ระวังจะไปลุ่มหลงใครแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว ระวังจะโป๊ะป๊าเป็นมือที่ 3 หรือว่าไปได้ของดีในสถานบันเทิงนะคะ เช็คดูดีๆว่าเขาโสดหรือเปล่านะจ๊ะ นี่ก็คือแนวทางทั้ง 7 วันหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับพวกคุณไม่มากก็น้อย อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปันให้ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ